ค่ะกลับเข้าสู่ในช่วงที่สองของเรานะคะในช่วงนี้อย่างที่สัญญากันไว้ค่ะว่าเราจะมาพูดคุยถึงความแตกต่างระหว่างการศัลยกรรมกับการฝังเข็มนะคะหลายๆคนในช่วงนี้นะคะเรื่องของการฝังเข็มเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นเทรนด์ที่มาแรงนะคะแต่เราจะมาทำความเข้าใจว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรรวมไปถึงผลข้างเคียงหรืออะไรนะคะรับรองว่าให้ความกระจ่างกับคุณผู้ชมแน่นอนแต่ทีนี้ค่ะในเรื่องราวของประสบการณ์จริงนะคะคุณหมอ
ครับ
เมื่อประมาณสักปีที่แล้วเนี่ยค่ะคุณหมอในเรื่องของการคุยกับคุณแม่เนี่ยนะคะของตัวอ้อเอง
อืม ครับ
คือคุณแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วเรื่องของริ้วรอยนะคะตีนกาหรือความเหี่ยวย่นเนี่ยเริ่มจะเข้ามา
ครับ
เนี่ยเรื่องของปัญหาสำคัญต่างๆเนี่ยจนทำให้คุณแม่เนี่ยตัดสินใจนะคะคุณหมอบอกว่าคุณแม่จะไปผ่าหน้าคือผ่าในเรื่องของลักษณะยกกระชับแล้วก็
อา ครับ อืมเก็บ
เย็บเข้าไปบริเวณหลังใบหู
อืมครับ
อย่างนี้นะคะทีนี้ว่าอ้อก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะผลข้างเคียงหลายๆคนเขาก็บอกว่าจะมีแผลเป็นที่ตามมาอย่างนี้นะคะคุณหมอ
อืม อืม ครับ ครับ
ก็เลยเถียงกันยกใหญ่ทีนี้ทางออกก็คือสรุปนะคะในเรื่องของการพูดคุยกันนะคะทางด้านของการคุณแม่เนี่ยก็เลยเลือกในการที่จะไปเติมฟิลเลอร์ต่างๆนะคะเยอะแยะมากมาย
อา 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 ขั้นตอนนั้น
พอเติมมาสักประมาณปีหนึ่งทะเลาะกันอีกแล้วค่ะคุณหมอค่ะเพราะว่าหลังๆค่าใช้จ่ายมันก็เริ่มจะแพงขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ค่ะเป็นปัญหาที่ยังพูดคุยกันอยู่ว่าเราจะตัดสินใจในทางไหนนะคะทีนี้บังเอิญมาเจอในเรื่องของการฝังเข็มที่คุณหมอ
อืม ครับ <chuckles> ถูก ถูก อืม อืม
ได้ให้คำแนะนำกับอูไปแล้วอูก็มาบอกนะคะในเรื่องของประโยชน์ทางด้านนี้อยากจะให้คุณหมอช่วยให้คำกระจ่างนิดหนึ่งนะคะ
อ้อ อืม ก็เลยเลยขออนุญาตน้องอุ๊มาวันนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่นะคะขออูมาเลยว่าอูขอมาให้ให้คำถามให้คุณหมอตอบนิดนึงแล้วกันว่า
<laughs> ตรงประเด็นเลยนะ
ควรจะทำยังไงดีคุณแม่มีปัญหาเรื่องของเรื่องของริ้วรอยต่างๆเขาอยากจะผ่าตัดก็กลัวในเรื่องของผลข้างเคียงการศัลยกรรมหรือเปล่าหรือว่าการฝังเข็มเนี่ยจะดีกว่าหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
คือ คืออย่างนี้น้อง น้องอ้อครับ หมอเนี่ยหมอเป็นนายแพทย์ หมอเป็น
ค่ะ
Doctor of Medicine คนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วหมอทำมา ยี่สิบ ปีละ
ค่ะ
ตั้งแต่เทคนิค อะไรต่างๆ
เรื่องของเสริมความงามนี้เรียกว่า
การใช้เสริมความงามเนี่ย
นะคะทะลุปุโป่งเลยทีเดียว
ครับ นะ ทีนี้หมอมาเจอฝังเข็ม
ค่ะ
นะครับ ว่าหมอ หมอ หมอมาเจอฝังเข็มว่าตัวหมอเนี่ยเป็น เป็นคนจีน
ค่ะ
เป็นคนจีน คุณพ่อแซ่แต้นะฮะ คุณแม่แซ่ตัง
อืม ค่ะ
นะ เรา เราใช้เงินแบบคนจีน คนจีนไม่ได้อยากได้ของใคร ไม่ได้เคยเอาเปรียบใครแต่ใช้เงินแบบประหยัด
ค่ะ อืม อืม
พ่อจะบอกเลยให้มาห้าบาท ตอนเด็กให้มาห้าบาทเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้ให้คุ้ม เราจะไม่ไปกินฟุ่มเฟือย ไม่ไปกินสุรุ่ยสุร่าย
ใช่
นะ หมอไม่ได้แอนตี้ศาสตร์อย่างอื่นนะ เพราะ เพราะหมอก็เป็นแผนปัจจุบันด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ฝังเข็มเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันบูรณาการร่างกายขึ้นมาจากข้างในจริงๆนะครับ
ค่ะ
อย่าง อย่างกรณีที่โบท็อกเป็นยังไง อย่างที่น้องอ้อบอกว่า มันต้องเติมบ่อยๆมันต้องเติมบ่อยๆฮะ
ใช่อยู่ไม่ถึงประมาณหกเดือนนะคะคุณหมอบางทีต้องต้องยกกระชับ
อ่า อ่า
ลิปเพิ่มอะไรอย่างนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงแล้วก็ไม่มีจุดสิ้นสุดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ บาน ครับ นะฮะ แล้วก็หมอเจอคนไข้ที่ไปทำอะไรเหมือน เหมือนคุณแม่น้องอ้อเนี่ยเยอะมากที่ที่มาพูดให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
โบท็อกต้องเติมเขาบอกว่าหกเดือนแต่จริงๆมันแค่สามเดือนเองฮะ
ค่ะ อ้าวนะคะ
ครับ
ลดลงไปแล้วจริงๆใช่ไหมคะบางทีมันเริ่มขยายขึ้นมา
ครับใช่ฮะ
ความหย่อนคล้อยก็ขึ้นมาด้วย
นะที่ที่ต้องระวัง
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งน้องอ้อปลอมเยอะครับ
อืม
มันปลอมเหมือนด้วย
ค่ะ
ปลอมเหมือนมากปลอมเหมือนมากแม้กระทั่งสีกล่องแม้กระทั่งโอ้โหเป็นเพื่อเป็น negative pressure เป็นความดันที่มันดูดยาเข้าไปมันทำได้หมดแล้วฮะ
อืม เป็นสุญญากาศ เป็นอะไรทำได้หมดทุกอย่าง
สุญญากาศนะฮะ ทำได้หมดทุกอย่างฮะแล้วเขาบอกว่าเอาแป้นพิมพ์มาพิมพ์กันที่เมืองไทยเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้โฮ
ถึงขนาดนั้นนะกล่องดูไม่ได้ฮะต้องต้องสั่งจากบริษัทตรงโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
นะทีนี้มันจะมีความเสี่ยงอย่างว่าวันนี้เราฉีดอยู่ที่ ยี่สิบ
ค่ะ
คราวหน้าจะเป็น ยี่สิบห้า เป็น สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ
เพิ่มโดสไปเรื่อยๆอืม
เพิ่มโดสขึ้นไปเพราะมันมีแอนติบอดีในการต่อต้าน
ค่ะ
ยิ่งถ้าคุณไปใช้ของเถื่อนยิ่งแล้วเลยมันมีพวกโปรตีนเยอะฮะโปรตีนตัวนี้กระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างแอนติบอดีขึ้นมาผลักเข้าไป
ค่ะ อืม
นะครับแล้วพอหยุดปุ๊บเนี่ยมันถล่มเลย
โอ้โฮ
มันถล่มเลยเพราะมันไม่ได้สร้างจากข้างในไง
ค่ะ
มันเป็นการจากภายนอกเราเติมเข้าไปถูกไหมท
อืมค่ะ
ี่ หมอจะเปรียบเทียบตลอดก็คือคนที่ฝังเข็มกับคนที่ใช้โบท็อกฟิลเลอร์เนี่ยเราทำคู่ขนานกันไปนะ
ค่ะ
นะ
ทำพร้อม ๆกัน
ทำพร้อมๆกันไปแล้วหยุดหยุดพร้อมกันเนี่ย
ค่ะ
คนที่ฝังเข็มคุณสวยต่อ
ค่ะ
สวยต่ออย่างน้อยมีสามปีห้าปีว่าสุขภาพคุณดี
สมมุติว่าคุณเอใช่ไหมคะ
ครับ
กับคุณบี คุณบีเนี่ยฉีดโบท็อกซ์แต่ว่าทางด้านของคุณ
ครับ ครับ
เอ เนี่ยใช้ลักษณะของการรักษาแบบฝังเข็มเพื่อความเสน่ห์เอ่อความสวยความงาม
ครับ ครับ ครับ
นะคะ ในระยะเวลาเดียวกันนะคะ หยุดพร้อมกัน อย่างสมมุติว่าทำมาประมาณสัก หก เดือน หยุดพร้อมกัน หกเดือน
ครับครับ
แต่สำหรับคุณ เอ จะเป็นยังไงคะคุณหมอ
คนที่ฝังเข็มจะสวยต่อฮะ
จะสวยต่อไป
สวยต่อสวยต่อเลยแล้วสุขภาพดีแล้วก็ดูคือเปรียบเทียบอายุกันเนี่ยถ้าสมมติสี่สิบเท่ากัน
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่ฝังเข็มจะดูอายุน้อยกว่าผิวพรรณความเต่งตึงมันจะง่ายกว่า
อืม เพราะมันจากภายในใช่ไหมคะ
จากภายในคุณใช้ครีมเหมือนกันคุณสวยกว่าเขาอยู่แล้วจากภายในจากสุขภาพคุณดีขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม นะคะ
นั่นคือเป้าหมายหลักเลยฮะ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าคนคนที่ไม่ได้ฝังเข็มเนี่ย
ค่ะคุณหมอ
คือตกเหวเลยปุ๊บเลยเขาแก่เลย
โอ้ คือมัน พอหยุดนะคะ คุณหมอขอโทษทีค่ะมันออกมาหมดเลยค่ะ
มันแก่เลย
ทุกอย่างความร่วงโรย
ใช่
หรือว่าบางคนที่ไปทำหน้าเล็ก
ใช่ครับ
หน้าจะกลายเป็นใหญ่ขึ้นมายิ่งกว่าซาลาเปาอีกด้วยซ้ำ
มันบานขึ้นมาถูกต้องครับ
นะคะทีนี้คุณหมอคะ ระยะเวลาในการที่จะดูแลรักษานะคะ หรือว่าการที่จะเข้าในเรื่องของเข้าคอร์สตรงนี้ค่ะ คุณหมอมีความแตกต่างหรือว่าความถี่
ครับ
อย่างสมมุติว่าโบท็อกซ์เนี่ย
อ๋อ
หก เดือนถึง สาม เดือนอย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะ
ฮะ ครับ
แต่ลักษณะของการฝังเข็มเนี่ยต้องใช้ความถี่หรือความบ่อยแค่ไหนอะคะ
คือถ้าเป็นถ้าเป็นดั้งเดิมนะน้องอ้อ
ค่ะ
ถ้าเป็นฝังเข็มแบบสมัยสามพันปีที่แล้วคือคนไข้ต้องมาบ่อย
อืม
มาบ่อยอยากจะให้มาทุกวันด้วยซ้ำถึงจะเห็นผลดีลำบาก
ค่ะ อ๋ออยากเจอหน้าทุกวันเลย
โหอยู่เชียงใหม่เงี้ยมาคลินิกหมอทุกวันเงี้ยตายเลยเขาต้องลางานมาก็มาเช่าโรงแรมอยู่นะเมื่อเมื่อก่อน่มีนะ
<chuckles> ค่ะ เออ ใช ค่ะ
ท่านผู้ชมจากภาคใต้บ้างมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เลยอะไรเงี้ย
อื ม
แล้วมันลำบากไง
ค่ะ
หมอเลยคิดเป็นพวกเข็มน้ำเข็มไหมพวกนี้แล้วให้จบภายในวันเดียว
อืม เสร็จวันเดียว
เสร็จวันเดียวแล้วคุณคุณเดินจากคลินิกคุณสวยเลย
คือหมายถึงว่าสมมุติว่าอ้อไปอย่างนี้คุณหมอ
เดี๋ยว
คือบางทีในเรื่องของการทำหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องของการพักฟื้นใช่ไหมคะสมมุติว่า
ฮะ ครับ ครับ
เราทำฉีดโบท็อกซ์เนี่ยหรือร้อยไหมเนี่ยร้อยไหมนี่ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
เรื่องของรอยช้ำเนี่ยมันจะมา
อ่า เยอะมาก
ตามใบหน้านะคะ
อืม
คือบางวันเหมือนอ้อตกใจมากเห็นเหมือนแบบเป็นช้ำเป็นม่วงมาเลย
ครับครับ
นะคะ ในลักษณะของการฝังเข็มนี่มันต่างกันยังไงอะคะคุณหมอ
อ่าอันนี้เสน่ห์ของฝังเข็มอีกอย่างหนึ่งน้องอ้อเพราะว่า
อืม
ฝังเข็มเนี่ยเจ็บน้อย
ค่ะ
บวมน้อย เลือดน้อย
ค่ะ
เจ็บน้อยบวมน้อยเลือดน้อยเนี่ย
สามอย่าง
สามสามอย่างคือเขาใช้จุดพวกนี้นะเป็นเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าอัจฉริยะมากนะหมอหมอต้องนับถือมากๆนะ
ค่ะ อืม
อาจารย์ที่เขาคิดมา สามพัน ปีที่แล้วเขาใช้กันมา สามพัน ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาสะสมประสบการณ์มันเจ็บน้อยเลือดน้อยบางทียาชาหมอไม่ต้องใช้ยังได้เลย
โอ้โฮ
หมอไม่ต้องใช้ยังได้เลยมันโหมันไม่เจ็บเลย
ใช่ไหมคะ มันเจ็บน้อยใช่ไหมคะแต่เพื่อความสบายใจของคนไข้อาจจะต้องฉีดนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ฮะเจ็บน้อยเลือดน้อย ก็ทานิดนึง ทาได้เจ็บน้อยเลือดน้อย
ทีนี้ว่าถ้าสมมุตินะคะคุณหมอว่าวันนี้อะอ้อต้องการจะทำเข้าไปปรึกษาคุณหมอเลย
ครับ ครับ
ระยะเวลาในการพักฟื้นหรือว่าหน้าอ้อจะบวมหรืออะไรมีอย่างงี้หรือเปล่าคะสำหรับการฝังเข็ม
หมอว่า ถ้าทำเยอะๆนะแค่วันเดียว
วันเดียว
ถ้าทำเยอะๆนะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือไม่ต้องพักฟื้นเย็นนี้ก็หายละ
อืม
เย็นนี้คือหายละคุณไปงานเลี้ยงคุณไปอะไรทำได้เลย
ค่ะ
นะแต่ถ้าทำเยอะอะบางทีมาจากต่างจังหวัดเขาทำแบบ
ครบ full option ใช่
หลายๆคอร์ส
ไหมคะ
full option ก็ขอสักวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงก็โอเคละ
ค่ะ คุณหมอคะ ทีนี้เรื่องของลักษณะการฉีดโบท็อกซ์หนึ่งเลย
อืม
ห้ามนอนระนาบประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ
<coughs> ครับ
ห้ามรับประทานแอลกอฮอล์ประมาณ หนึ่งอาทิตย์หรือเรื่องของลักษณะการที่จะมีข้อห้ามหลายอย่างสำหรับการฝังเข็มมีลักษณะของข้อห้ามหรือข้อจำกัดอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ ก็ ปกติเลยฮะให้คุณดูแลเรื่องการหลับนอนเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ อืม
นะฮะก็งดเหล้างดเบียร์งดบุหรี่ปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่การที่คุณไปทานเหล้าไปสูบบุหรี่มันไม่ได้ทำให้แย่ลงแต่มันเหมือนชักเขย่อกันน้องอ้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ดึง
เราก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีอยู่แล้วถูกไหมฮะโอ้หมอว่านะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าอดเหล้าอดบุหรี่อดบุหรี่แล้วพอนะ
ค่ะ
ใช่ไหมโรคภัยไข้เจ็บมันอยู่รอบตัวเรางั้น่คุณต้องทำให้ได้มากที่สุดเล่นโยคะเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจัด
ใช จัด
มาพูดโยคะกันคอร์สโยคะอะไรอย่างนั้นนะ
คอร์สโยคะไหมคะนะคะเป็นคลาสโยคะในห้องนี้เลยกันทีเดียวนะคะคุณหมอ
<laughs> ดีมากๆนะฮะ
ทีนี้ในเรื่องของผลข้างเคียง
ครับ
นะคะ อย่างหนึ่งเลยการศัลยกรรมเนี่ย ถ้าเผื่อเสริมจมูก
อืม
หรือว่าการตัดกรามหรืออะไรก็ตามแต่ทำแล้วทำเลย
ครับ
บางทีทำแล้วต้องมาแก้ไขปัญหา ตรงนี้ค่ะ การฝังเข็มตรงนี้เนี่ยมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าหรือว่าบางคนน่ากลัวถึงขั้นแบบ
โอ้ไม่มีไม่มี
เอ๊ะ ฝังเข็มนี่เป็นเรื่อง โอ้โห ฉันจะต้องแบบ เรียกว่าเครียดยกใหญ่หรือเปล่าตรงนี้มีไหมคะคุณหมอ
เอาอย่างอย่างยกตัวอย่างเสริมจมูกเสริมจมูกถ้าซิลิโคนศัลยกรรมมันทะลุออกมาที่เจอบ่อยๆถูกไหมฮะแต่ฝังเข็มฝังเข็มเสริมจมูกได้นะน้องอ้อ
ค่ะ อืม จริงเหรอคะ
มีนะเดี๋ยวสักวันมามาทำให้ดู
ใช่ไหมคะ คุณหมอจริงๆนะคะเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าถ้าเสริมจมูกเนี่ย
นะปลอดภัยฮะปลอดภัยมากครับ อืม
ไม่มีใครไม่เคยแก้
ครับ
นะคะ ลักษณะนั้นถ้าใส่ซิลิโคนเนี่ยน้อยคนมากที่จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่แก้นะคะเรียกว่าถ้าใครไม่ได้แก้เนี่ยถือว่าโชคดี
ครับครับ
แต่ลักษณะของการฝังเข็มตรงนี้เนี่ยค่ะคุณหมอ
ครับ ครับ
ถ้าเผื่อว่าเราไม่พอใจหรือว่าอะไรมันจะเป็นยังไงอะคะ
อืม
ลักษณะผลของการ
อ๋อ มันไม่มีฮะไม่ไม่มีพวกนั้นอยู่แล้วฮะมัน
ไม่มีใช่ไหมคะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็มาเพิ่มกันมาเพิ่มให้สวยขึ้น
อืม ค่ะ
อย่างอย่างคอร์สที่เราทำเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคนมาซื้อคอร์สสองคอร์สสามเยอะมากเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวให้น้องอ้อพูดนะ
ค่ะ อืม ได้นะคะ
นะอีกอีกประเด็นหนึ่งน้องอ้อที่น้องอ้อถามว่าคุณแม่จะไปผ่าตัดดึงหน้าไหม
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมฮะดึงหน้าไหม
ใช่ควรไหมคะคุณหมอจริงๆ กลัวผลข้างเคียงเกิดขึ้นแน่นอนเลย
น้องอ้อมโนภาพ คนที่มีปัญหาริ้วรอยเยอะๆคนผู้สูงวัยเยอะๆนะ
ค่ะ อืม
คือคุณภาพผิวมันหายไป
ค่ะ
เนื้อผิวอะสุขภาพผิวมันหายไปเขาเลยย่นถูกไหมฮะ
ใช่ คอลลาเจนพวกนี้หายไปใช่ไหมคะค่ะ
มันหายไป การผ่าตัดคือเขาดึงแล้วก็ตัดเนื้อทิ้งไป
อืม
แล้วก็เย็บปิดถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเนื้อมันคือเนื้อเดิม
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็เหี่ยวอีก
อ๋อ มัน มันเหมือนกับเราดึงหนังยางให้มันตึงใช่ไหมคะ
ถูกถูกถูกครับ
พอสักระยะหนึ่งมันก็จะหย่อนยานลงไป
หย่อนอีกใช่
ใช่ไหมคะ
นี่ในในอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ เหมือนคุณแม่น้องอ้อเนี่ยหมอว่าฝังเข็มน่าจะเอาอยู่
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่า เจ็ดสิบแปดสิบ อาจจะต้องศัลยกรรมด้วยแล้วฝังเข็มด้วยถ้ามีงบ
คุณหมอคะ
ต้องทำคู่กัน
ถ้าอย่างนี้ค่ะ ลักษณะถ้าคุณแม่ตัดสินใจในการที่จะเข้าไปฝังเข็มเลยเนี่ย
ครับ
ระยะเวลาคือ หนึ่ง วันในการที่จะทำทั้งหน้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
คือพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาก็คือทำ แอคทิวิตี้ ต่างๆ ได้ตามปกติ
ได้หมดเลยหกคอมเมนต์ตีนกาได้เลย
อ่า
สบายมาก
การดูแลรักษาล่ะคุณหมอ
นะฮะ
อย่างเรื่องของการศัลยกรรมนี่โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พักฟื้นนะคะห้ามรับประทานนู่นรับประทานนี่นะคะ
อืม ครับ
หรือห้ามเข้าซาวน่า ลักษณะอย่างนี้ค่ะอาจารย์ของคุณหมอเนี่ย คือการฝังเข็มเนี่ยมีผลข้างเคียงหรือว่าต้องรักษาอะไรลักษณะนั้นหรือเปล่า
ปกติเลยฮะใช้ชีวิตปกติเลยฮะ
ค่ะ
ทีนี้จะเข้าซาวน่าก็ต้องถามหมอก่อนบางบางคนบางคนเขาเป็นไฟอยู่แล้วไง
ค่ะ
ไปเข้าซาวน่าปุ๊บเขาแก่กว่าเดิม
อื
อันนี้ต้องดูด้วยเขาเขาหยินพ่องพวกมีไฟเยอะเนี่ยเข้าซาวน่าไม่ไม่แนะนำ
ม ค่ะ ค่ะ
นะบางคนถ้าพวกนั้นอาจจะต้องไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยต้องเลือกกีฬาให้เหมาะกับสุขภาพเราเอ้ยวันไหนเดี๋ยวพูดละเอียดอีกทีหนึ่งดีไหมฮะ
อืม ค่ะ ได้นะคะยังไงขอแทรกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
นะฮะ
ในเรื่องของคอร์สนะคะคือคุณแม่อ้อนเนี่ยสนใจอยู่แล้วค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีเรื่องราวของโปรโมชั่นดีๆ
อ่า
อยากจะมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองนะคะ สำหรับคอร์สผู้ที่มีอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ วันนี้พิเศษเลยนะคะ จำนวน ห้า ท่านด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทนะคะ แต่วันนี้พิเศษเลย ลดเหลือประมาณ ห้าหมื่น นิดๆ เท่านั้นเอง ลดไปถึง สี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะคะ เกือบครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับ
นะคะ หรือจะเป็นคนวัย ห้าสิบถึงหกสิบ ปีค่ะ สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ปกติราคาก็จะขยับขึ้นมานิดนึง
ครับ
สำหรับคนที่มีอายุแล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเป็นราคาปกติ แต่วันนี้พิเศษเช่นเคยนะคะ เราให้ไปเลยค่ะ ลดทันที หกหมื่น บาท เหลือเพียง หกหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะคะ และวัยสูงอายุขึ้นมาที่อยากจะดูแลร่างกายหรือผิวพรรณของคุณนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีขึ้นไปค่ะ คอร์สพิเศษนะคะ ปกติแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท วันนี้ลดไปทันทีเลย ครึ่งต่อครึ่งนะคะ แปดหมื่น บาทนะคะ ลดเหลือประมาณแค่เพียง เจ็ดหมื่น นิดๆเท่านั้นเอง ใครที่สนใจค่ะ โทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดนะคะ เรื่องของ เอ๊ะ จะทำยังไงนะคะ อายุเท่านี้ควรจะทำยังไงบ้าง หรือรับโปรโมชั่นได้เลยนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์สอง ห้าห้าสี่นะคะ
อ่าไม่ใช่ครับ
ขออภัยนะคะหมายเลข
ศูนย์สอง
ศูนย์สองนะคะสำหรับหมายเลขนี้ค่ะ ศูนย์สอง นะคะ เอ่อห้าห้าสี่
เจ็ดหนึ่ง
นี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ห้าสี่เป็นเบอร์เดี๋ยวโฟนอินเข้ามาครับ
อ่า นะคะสำหรับโฟนอินแต่สำหรับหมายเลขโปรโมชั่นของเราค่ะ ศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งหกหนึ่งเก้า นะคะศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้า
ครับ
นะคะย้ำหมายเลขกันอีกครั้งนะคะ ศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้า หรือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะนะคะหมายเลข ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งห้าห้าสี่สี่สอง ถึง สาม นะคะศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งห้าห้าสี่สี่สอง
ครับ
ถึง สาม รับรองว่าในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะมีจัดเต็มให้คุณผู้ชมแน่นอน
ได้ครับ
รวมไปถึงนะคะในชุดของ
ยาหน้าหวานครับอ่า
ยาหน้าหวาน นะคะอันนี้เรียกว่าครบสูตรเต็ม full option นะคะไม่ใช่ gift set ธรรมดาแต่
อืม
มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าเราลดโปรโมชั่นพิเศษยังไงต้องติดตามกันให้ดีนะคะหมายเลขที่บอกไป
จำกัดจำนวนคนนะฮะ
จำกัดด้วยนะคะยังไงโทรศัพท์ไปได้เลยนะคะ
จำจำกัดนะครับ
รายการของเรานะคะพูดคุยในเรื่องของให้ประโยชน์ทางด้านของสุขภาพ
ครับ แล้วก็ความงาม
นะคะรวมไปถึงวันนี้ก็พูดคุยเรื่องของความแตกต่างระหว่างการศัลยกรรมกับการฝังเข็มค่ะ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะเข้าโฆษณาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเราเปิดสายนะฮะ
ใช
หมอ่มีคลิปสั้นๆสัมภาษณ์ท่านผู้ชมมานิดนึงแต่เขาไม่อยากเปิดเผยใบหน้าเขาไปทำศัลยกรรมมา
นะคะ ได้ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำฝังเข็มกับหมอไปหนึ่งคอร์ส
อืม
แล้วก็ยังไม่จบคอร์สที่หนึ่งนะฮะซื้อคอร์สคอร์สที่สองนะฮะ
ยังไม่จบใช่ไหมคะ ซื้อต่อแล้ว
ซื้อต่อเลยฮะเพราะว่าคอร์สคอร์ส up หน้าเด็ก
ค่ะ
ที่ที่น้องอ้อพูดไปกี้เนี่ยฮะ work มากครับ
ค่ะ คุณหมอคะ คนไข้คนนี้อายุประมาณเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมคะ
ครับ ประมาณสามสิบกว่า
สามสิบกว่า
แล้วก็ไปผ่านการศัลยกรรมมาเยอะละ
อืม
แล้วหมอดูว่าเอ๊ะน่าจะทำเรื่องสุขภาพนะ
ค่ะ
แล้วไปโดนพวกสเตียรอยด์มาด้วยไปโดนพวกสารประหลอดไฮโดรควิโนนนะฮะ
ของปลอมใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
จนหน้าบางหน้าดำเลยหมอก็เน้นจากสุขภาพขึ้นมาเข้ามาแล้วเดี๋ยวสักพักอาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
before after ให้ดูให้ให้ได้ทิ้งช่วงสักนิดนึงให้ฝังเข็มมันเห็นผลสักนิดนึง
ตรงนี้ค่ะคุณหมอในเรื่องของปัญหาหลังจากที่การศัลยกรรมไม่ได้ผลหรือว่าอาจจะเจอของปลอมไปแล้วการฝังเข็มสามารถช่วยแก้ไขตรงนี้จุดบกพร่องได้ด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ แก้ได้แก้ ถูกต้องฮะ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งนะน้องอ้อ
ค่ะ
อันนี้สำคัญเป็นหัวใจเลยนะ พอดีอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหมอเห็นคนไข้ที่ไปศัลยกรรมมาเยอะมาก
ค่ะ
บางคนบินไปถึงเกาหลี
ใช่
หมดไปล้านห้าฮะ
ล้านห้าซื้อบ้านได้เกือบครึ่งหลังนะคะคุณหมอค่ะ
ล้านห้า <laughs> ล้านห้าแล้วมานั่งกับหมออ่ะ
ค่ะ
ไอ้เขาพยายามแบ๊วไงเขาพยายามแบ๊วด้วยการแต่งตัวด้วยการใส่ชุดใส่คอนแทค
ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ
แต่ทีนี้บางสิ่งบางอย่างมันแบ๊วไม่ได้มันปิดไม่ได้
อืม
คือเนื้อหนังหน้าเรา
หนังหน้าใช่ไหมคะ
นะฮะหนังหน้าคือหรือว่าทางจีนเรียกว่าเสินหน้า
เสรินหน้า
เสินหน้าเสินที่มันบ่งบอกพุ่งออกมาจากข้างในเราเนี่ย
มันเป็นตัวบอกอายุมาได้เลยใช่ไหมคะค่ะ
ศัลยกรรม ทำไม่ได้ แล้วก็แววตาเนี่ยที่เขาดูมีอายุเนี่ยศัลยกรรมทำไม่ได้
อืม
เสินตากับเสินหน้าความสดใสคือเขาตึงก็จริงแต่เขาแอบย่นแอบซีด
ค่ะ อืม
แอบไม่มีออร่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น
คือเรื่องของความสดใสเนี่ยมันจะไม่มี เพราะว่าอย่างหนึ่งคือลักษณะของการดึงคือแค่ดึงไม่ได้บำรุงข้างในใช่ไหมคะ
ไม่มี ครับแค่ดึงใช่ถูกต้องครับ
อืม
สุขภาพผิวมันหายไป
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์ฟังสัมภาษณ์สั้นๆนะฮะสัมภาษณ์นิดนึง
ได้เลยค่ะคุณหมอเชิญเลยนะคะอยากจะรู้เหมือนกันว่าความแตกต่างหรือว่าหลังจากที่ไปศัลยกรรมแล้วมันเห็นผลแตกต่างหรือเขาพอใจมากน้อยแค่ไหนจากการฝังเข็มค่ะ
นะฮะ ครับมีเสียงด้วยนะฮะมีเสียงด้วยครับ
เข็มอาการขึ้นเยอะเลย
อืม
อ่า
ค่ะจากจากที่จะง่วง
อืม
ง่วงแบบว่าไม่มีเหตุผล
ครับ
แล้วก็เพลียเพลียเพลียอยากจะหลับตลอดเลย
อืม ครับ
แต่ตั้งจากฝังเข็มมาแล้วก็มันรู้สึกชื่น
อา
ชื่นใจ แล้วก็ไม่เพลีย
ครับ ครับ
ก็ดี ดีกว่าศัลยกรรมเยอะเลยอะ
เพลีย ครับ ทำไปกี่หนนะ
ศัลยกรรมผ่าตัดครั้งหนึ่ง แต่ถ้าฉีดโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์อะไรก็หลายครั้ง
ทำศัลยกรรมนี่ทำอะไรไปครับ
ศัลยกรรมก็ผ่าตัดดึงหน้า
ดึงหน้าเลยนะ
ค่ะ
ขอ ขออนุญาตดูแผลนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
นะ ดึงหน้า อ๋อ แล้วมี มีทำอะไรอีกไหม
ก็ร้อยไหม
มีร้อยไหมด้วย
ร้อยไหม
แล้วอะไรอีกครับ
ฉีดโบท็อกซ์
ฉีดโบท็อกซ์ด้วยแล้วมีฟิลเลอร์ด้วยนะครับ
แล้วก็ฟิลเลอร์ ค่ะ
โอเค แล้วต่าง ต่างกันยังไงบ้างอะวิธีนั้นเนี่ย แฟนชมไหม
ต่าง
ฝังเข็มแฟนชมไหม
ก็บอกกับแฟนบอกว่าดีขึ้นเยอะเลยอะ
อืม อืม
อาการจากจากที่ยังไม่ได้ทำใช่ป่ะ แล้วก็มาทำก็รู้สึกได้รู้สึกเองได้
อืมๆ รู้สึกเองได้ว่าสดชื่นขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับ แล้วอย่างอื่นอะ ความสวยล่ะ ความสด
ก็แปลกตา เพราะว่ามันได้ยังแค่ไม่กี่วันไงก็
อืม
แต่ก็แปลกตาได้
อันนี้ฝังเข็มไปกี่หนนะ
ฝังเข็มไปสามหนละ
สอง นะ
สองสามครั้งนี้ค่ะสามครั้งนี้ค่ะ
สองสองสามสาม ครั้งนี้นะ โอเค แล้วมีความแปลกตา
ค่ะ
ให้ ให้ ให้พี่สรุปนิดหนึ่ง ฝังเข็มสรุปว่าได้ผลไหม
เท่าที่ตัวเองได้สัมผัสก็ได้ผลนะ
อา ที่ทำอะไรมาผ่านประสบการณ์เยอะ
ค่ะที่ทำ
ๆ เนี่ย
ค่ะ ก็ได้ผลค่ะเพราะที่ทำที่ผ่านมามันแค่ภายนอกไง
ได้ผล ได้ผลจริง
ไม่ได้ไม่ได้รักษาจากข้างใน
ภายนอก อื
ค่ะ แต่นี่คือรักษาจากข้างใน
ม ครับ ชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
คุ้มเงินไหมพี่
ก็โอเคนะ เพราะว่าอาหารเสริมหมดไปอาหารเสริมก็เยอะนะ
อืม
เยอะมากๆเลย
อืม ครับ
มาหมดแล้วค่ะ ทุกทุกยี่ห้อที่โฆษณาหรือว่าบริษัทไหนดีผ่านมาหมดแล้วค่ะ
อืม ครับ
หมดแล้ว
ครับ ถามนิดหนึ่ง
จนเขาเรียกเจ้าแม่อาหารเสริมแล้ว
อา เจ้าแม่อาหารเสริมคือประสบการณ์กี่ปีแล้วครับที่พี่เป็นเจ้าแม่เนี่ย
ใช่ ใช่ ประมาณห้าปีได้ค่ะ
ห้า ปี
ค่ะ
บอกได้ไหมพี่
อันนี้คืออาหารเสริม
คอร์ส คอร์สที่แล้วพี่ชำระเงินหมอไปเท่าไร คอร์สที่แล้ว
ของคุณหมอตรงนี้ใช่ไหมคะ
อา อา บอกได้เลย
ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสอง วันนี้ซื้อคอร์สเท่าไร
เจ็ดสอง เจ็ดหมื่นสอง
นะครับ เสียดายตังค์ไหม
ก็ถ้าเปรียบเทียบที่ผ่านมาก็ไม่เสียดายนะ
อาไม่เสียดายนะคุ้ม
ค่ะ
ถูกไหมครับคุ้ม
ก็ก็คือคุ้ม
นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เนี่ยจากตัวจริงเลยเป็นแฟนรายการเรา
อืม
แฟน H พัท
ค่ะ คืออยากจะทราบนิดนึงว่าเขาใช้ระยะเวลาในคอร์สนี้นานไหมคะคุณหมอ
นะฮะ ไม่กี่วันนี้
อ้าวเหรอคะ
<laughs> มา
เพิ่งจะเข้าไปรับการรักษาครั้งแรกเลย
ไม่กี่วัน พึ่งเนี่ยฮะมันเขาจะมีปัญหาเรื่องหนึ่ง หมอจัดการเรื่องสุขภาพก่อน
ค่ะ
นะแล้วคนนี้มีเรื่องไตพอง ไตพองปุ๊บมันไปเผาผลาญคอลลาเจนที่หน้าฮะเขาจะมีอาการแก้มตอบ
อืม ค่ะ
คอลลาเจนบาง
อืม
นะฮะสามสิบกว่าแต่บางมาก
ค่ะ
นะมีแก้มตอบมีตาที่มันไม่สดใสหมอทำตาหวานให้นะครับแล้วก็เพิ่มรอยยิ้มให้อะไรพวกนี้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ คุณหมอคะ ทีนี้ว่าก่อนหน้านี้เธอก็ได้บอกไปแล้วว่าก่อนที่จะมาทำการฝังเข็มเนี่ยมีการฉีดโบท็อกซ์ฉีดทุกอย่างที่เป็นสารต่างๆ
ครับ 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 ครับ
บางทีอาจจะเจอของจริงบ้างอาจจะเจอของปลอมบ้าง
ครับ ครับ
ตรงนี้ค่ะการฝังเข็มเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์หรือว่ามีผลอะไรออกมาหรือเปล่า
เข้าไปช่วยน้องอ้อเข้าไปช่วยคือคือหนึ่งอย่าไปซ้ำเติม
ช่วยใช่ไหมคะ ค่ะ
อย่าไปซ้ำเติมร่างกายเราที่เราไปโดนพวกนั้นมาก็คืออย่าไปใช้อีก
อืม ค่ะ
นะครับไฮโดรควิโนนเอยพวกตับพวกไตเนี่ยมันเสียแล้วมันเสียเลยแต่เราอย่าไปเพิ่มให้มันอีก
อืม ค่ะ
เราต้องหยุดให้ให้ได้แล้วเราก็บูรณาการร่างกายเราขึ้นมา
ค่ะ
หมอก็เสริมผิวหนังเสริมไตเขาที่ที่เราพูดไปนะฮะ
ค่ะ
เสริมไตเสริมผิวหนังเขาขึ้นมาให้มันมีคอลลาเจนขึ้นมาหน้าหวานเอาไปใช้ที่บ้านด้วยอะไรพวกนี้ฮะมันอยู่ในคอร์สหมดครับ
อืม คือคอร์สจากตรงนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาไม่นานเลยใช่ไหมคะ
อ๋อถ้ามีเข็มน้ำเข็มไหมน้องอ้อแป๊บเดียวละ
แป๊บเดียว
เนี่ยก็คือวันวันนี้เขามาครั้งที่สามถูกไหมฮะเท่าเท่ากับเขาทำไปสองครั้ง
ครั้งที่สามใช่ ค่ะ
แล้วหมอเน้นสุขภาพเขาพูดอะไรจากที่เขาโทรมๆเขาโทรมๆเขาเหนื่อยง่ายเขาดีขึ้นถูกไหมฮะแล้วเดี๋ยวผิวจะค่อยๆมาค่อยๆมา
อืม อืม
ล่าสุดเนี่ยหมอหมอโทรไปเนี่ยนะบอกว่าเขามีเรื่องแก้มตอบเขาก็มาละชีวิตชีวิตที่แห้งๆชีวิตของใบหน้านะที่แห้งๆเนี่ยเขาก็มาละมาละมาละ
ค่ะ ค่ะ มันไม่ชุ่มชื่น ไม่มีความกระชับ
ใช่เริ่มมาละ
นะคะแต่ว่าเราแก้แก้ไขตรงจุดก็คือบริเวณไตที่คุณหมอได้บอกไป
ใช่ถูกต้องครับ
นะคะเป็นการบูรณาการที่เห็นเขาบอกช่วงแรกเลยบอกว่านอนหลับ
ดีขึ้นเห็นไหมฮะ
นอนหลับดีขึ้นตรงนี้คือเป็นผลมาจากการที่เราเรียกว่าแก้ไขตรงจุด
เสริมไต ถูกต้องแล้วไม่กี่วันเองนะไวมาก
ด้วย ค่ะ อืมนะคะ
นะครับ
เอาเป็นว่าสำหรับช่วงหน้าค่ะ ใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการฝังเข็มนะคะ
ได้ครับ
หรืออยากจะทราบความแตกต่างว่า เอ๊ะ หนูไปทำตรงนี้มา มีปัญหาให้คุณหมอช่วยแก้ไขหรือให้คำตอบคุณผู้ชมได้นะคะ
อืม
ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า นะคะ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า ช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ